ครับพบกับผมนะครับช่างแอดอีกแล้วไม่ได้อัพคลิปเป็นชาติชาติหนึ่งจะอัพทีหนึ่งนะครับ ไม่ได้หายไปไหน ก็ งงๆซาวๆอยู่กับรถเก่านี่แหละ ให้ดูพาลูกเพจ ชมซะหน่อย ไม่ได้หายไปไหนนะครับคุกคีอยู่กับรถเก่าอย่างเดียว วันนี้ ผมจะพามาดู ตำนานอีกหนึ่งคันของ NSR แต่ใช้ชื่อเป็น FSX เครื่องเดียวกันกับ NSR เลยนะครับ ตัวนี้หาดูยากมากครับ มีแค่ 1,500 คันในประเทศไทย 20 ปีมานี้ไม่รู้รีไซเคิลไปไหนแล้ว ออกต่างประเทศไปไหนแล้ว เหลือกี่คันแล้วไม่รู้ <laughs> เหลือถึง100 คันไหมในประเทศไทยนะตอนนี้ อยู่กับผมมีคันหนึ่ง ก็อยากจะปล่อย คันนี้ เดิมๆนะครับ เจ้าของเก่าเขา ทำสีมาแล้วนะครับ ไม่ได้ทำจากทางร้านนะครับ ผมก็มาล้างให้เรียบร้อยนะครับ เดินชมเลยครับ ตากล้องพาชมรถเลยครับเอารอบคันเลย จุดเด่นของเขาก็คือ Aero Sport นะครับ Super Aero Sport แบบเดียวกันกับบีดนะครับ จะไม่ใช่ทรงสนามสักเท่าไหร่นะครับ จะเป็น Aero Sport ขับขี่ง่าย เพราะว่าแฮนด์ยกสูงครับไม่ได้ก้มจนเกินไป แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาก็คือไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปเพียวนะครับ เดี๋ยวจะพาฟังเสียงนะครับ เสียงว่ามายังไงครับ เสียงก็ยังใช้ได้นะครับ ถือว่าเครื่องดี ดีประมาณนึงเลยครับ เพราะว่า ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ถือว่าเดิมมากนะครับ อาทิวาทำงานปกตินะครับ ตากล้องพาดูรถหน่อยตากล้อง รวมๆแล้วสวยนะครับ ยังสวยยังคงความเดิมนะครับคันนี้เป็นคันที่ 793นะครับดูจากเลขคอนะครับ ดูจากเลขคอเป็นคันที่793นะครับ เพราะว่า ตัวเขาเองจะมีเลขประจำตัวนะครับ ว่า number เท่าไหร่จะมีสิ้นสุดที่1กับ 1,500นะครับ คันเป็นคันที่เท่าไหร่จะแจ้งในเล่มแล้วก็ ในตัวถังเลยนะครับ ว่าเป็นคันที่เท่าไหร่ หาดูยากมากครับ หาดูยากจริงๆใครมีนี่ถือว่าโชคดีมากเลยครับเป็นรถสะสมของญี่ปุ่นที่ว่า มาผลิต ในเมืองไทย สมัย ตอนนั้นแหละปี39 42นะครับผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วรุ่นเนี้ย เป็นตัวสุดท้ายในวงการ2จังหวะแล้วที่จะมี2จังหวะก่อนที่จะกลายเป็นเวฟ100เป็น CBR เป็นอะไรก็ว่ากันไป ในยุคนั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ มีอะไรก็ติดต่อ ผมได้นะครับ 0969087437 แอดพลอยมอเตอร์ที่อุดรนะครับผม ทางเราจัดปั้น รถ2จังหวะ ที่ว่ายุค90 บิ้วใหม่ตั้งแต่โครง ใครจะอยากบิ้วก็ถือมาแต่ ตัวรถเลยเอารถมาจอดลงเลยนะครับผม แต่ว่าคันนี้ไม่ได้ทำจากทางร้านนะครับทางนี้มาจากที่อื่นนะครับทางเราแค่ มีบริการขายให้นะครับใครสั่งหาให้ได้นะครับ